นะครับพร้อมกับคุณพ่อเลียง
มาแล้วค่ะ ต่อมาแล้วพี่น้อง
จากโนวันนะครับพร้อมกับคุณแม่สำเลียงจากโนวันครับอาณาคณะครอบครอบครัวนะครับ
แลนงานสองเวทีเด้มื้อนี้ เมาแล้ว
ทบประดิษฐ์ในความเมตตากับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับได้มีโอกาสนำคาราวานความสุขมาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่สำหรับค่ำคืนของวันนี้นะครับพร้อมกับศิลปินน้องแอนอรดีค่ำมือนี้แลนสองงานมาหอดเฮาเด็กจักน้อยเนาะพี่น้องครับพี่น้องก็ยังนั่งถานั่งคอยนั่งให้กำลังใจคือเก้าพี่น้องครับตอนนี้น้องแอนอรดีครับเดินทางมาหอดด้านหลังเวทีเป็นทีเสร็จสับเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วที่จะออกไปมอบความสุขให้พี่น้องนะครับขอเสียงพี่น้องทาแอนอรดีแน่
แลนอยู่ ใส่รองเท้าก่อน อย่าเป่าเด้อไอ้พง ป้าชุดนี้ก็สวยแท้ ชุดนี้สวยจัง เราเมีย ดีค่ะ เราเมีย
ขอบคุณความหักความแพงความเมตตาพี่น้องเด้อนะครับให้พี่น้องโยน้ำจนตลอดสอดแก่งคือเก้าพี่น้องครับ
ไอ้ไม่ใช่จุกออกก่อน ชุดนี้สวยจัง
นครขอนแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมร่วมใจปลูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์ซิลิคอนเน่สุดเท่เหรียญทองโอลิมปิกคำขวัญของจังหวัดขอนแก่นถิ่นกำเนิดของน้องแอนอรดีพร้อมที่จะมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับ
โอ้
แอนอรดี นามนี้ลูกเมืองขอนแก่นผู้สาวจากเมืองหมอแคนดินแดนพระเจ้าใหญ่สำสู เดินตามความฝันจากบ้านวันนั้นด้วยใจหมายมุ่ง ขอพรผู้ใหญ่สำสู โปรดเมตตา เด้อเด้อ
พี่น้องนะฮะตบมือต้อนรับน้องแอนอรดีแน่พี่น้องครับ
ปล่อยผมยาวแบบนี้สวยมาก วายย่อเด้อมานี่งามงาม